กูได้
สวัสดีครับ
โอ้ย
วันนี้ จะพามาชม งานซ่อมหลังคา กระเบื้อง ซีแพค หลังนี้หัวครับ หัว สัน สันจั่ว
เบิ่งสร้างเขาก่อนเบิ่งสร้างเขาก่อน
ครับนี่ ทีมงานกำลังไต่ไป <laughs> ในการ ซ่อม ทีมงานเราจะท่าด้วย รูปซิล รูปซิลครับยี่ห้อแม็กบอล ซึ่งเป็น รูปซิลกันน้ำคุณภาพสูงครับ นี่เห็นไหมน้อง ทาทับ รอยแตกร้าว ก่อนทาทำความสะอาดให้ดีครับ เอามาให้ชมเพื่อเป็นแนวทางครับ แต่เฮาบ่รับทำครับ <laughs> อันนี้คือเฮา หลีกเลี่ยงบ่ได้ครับ เมื่อทาทับทิ้งสองรอบครับทิ้งไว้ สองชั่วโมง สองชั่วโมง เราก็จะทาทับด้วยสีเคลือบนี่ครับ สีเคลือบ เอ ร้อย ผสมสีฝุ่นเห็นไหมพี่น้อง แบบนี้เลยครับนี่ดูใกล้ๆ จะให้ความเงางามและกันน้ำ พี่น้อง อยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเอามาชมเพื่อ เป็นแนวทางเป็นความรู้ เพื่อแก้ปัญหา บ้านหลังคารั่วครับบ้านใดที่มี หลังคาซีแพคสร้างแล้ว ประมาณยี่สิบปีขึ้นไปโดยประมาณครับ ปูนที่เพิ่นปั้นไว้ จะหัว บ่คือรุ่นใหม่เด้ครับรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เพิ่นจะบ่ปั้นปูนครับ จะไม่ปั้นปูนไว้ จะปูทับด้วยแผ่น ยางมะตอยครับแผ่นยางมะตอยแล้วก็ครอบลงไปเฉยๆครับแล้วก็ยิงน็อต แต่หากซีแพค ยี่สิบสามสิบปีที่แล้วครับ จะปั้นปูนแบบนี้ครับ บ่ว่าท่านจะสร้างเหมือนจักล้านก็ซ้ำครับ รั่ว หยดมีน้ำหยดครับ นี่ หากบ่ต้องการรื้อใหม่ ทาทับโดยรูปซิลครับนี่ จะมีสีขาวสี ฟ้าสีเขียวสีเทา ก็ว่าไปครับ แต่ทีมงานเฮาใส่สีขาวครับนี่ เป็นคุณภาพสูงครับทาไปที่รอยต่อของปูนปั้น ซีแพค แล้วก็ทาทับด้วย สีตัวนี้ครับ สีฝุ่นผสม เอ ร้อย เอ ร้อยก็พอครับบ่ต้องใส่ถึง เอ สองร้อย เอ ร้อยก็จบ นี่ครับผสมแล้วจะได้น้ำสีแบบนี้ นี่ทาทับแล้ว จะได้สีแบบนี้ เห็นไหมพี่น้อง เงาเงาเหลื่อมๆนี่ครับ นี่นี่นี่ที่ทาไปแล้วนี่ ผสมสีใกล้เคียงครับ ใกล้เคียงหลังคาเลยครับ ก็จะมองจากข้างล่างบ่ออก เวลาฝนตก น้ำก็จะไหลผ่านอย่างรวดเร็วครับบ่ซึม เพราะว่าถ้าทับกันซึมไปแล้ว แล้วก็เคลือบ นี่พี่น้อง ก็จะจบครับ อยู่ได้อีกประมาณ ยี่สิบสามสิบ ปีก็ว่าไป นี่คือวิธีการที่บ่ต้องรื้อไม้ครับ หากจะไปถอดครอบถอดหยังออกปั้นไม้นี่ สามมือก็บ่แล้วครับ แล้วก็บ่แม่นว่าอยู่ครับ ปัญหาจะหนักกว่าเก่าอีก นี่คือการแก้ปัญหาที่บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นครับ นู่นทีมงานสร้างเขาอยู่ยอดปลายอยู่ <laughs> คลิปนี้ก็เอามาให้ชมเพื่อเป็นแนวทางสำหรับการแก้ปัญหาท่านใดที่หลังคาซีแพคที่สร้างมาแล้ว ยี่สิบ กว่าปีขึ้นไปครับ เกิดปัญหารั่วน้ำหยดนี่ วิธีนี้ได้ผลครับ แต่หากเป็นกระเบื้องลอนคู่บ่ได้ครับ แนะนำให้เปลี่ยนใหม่เลยครับลอนคู่นี่แก้ยากครับ เพราะเนื้อเนื้อกระเบื้องมันบางขึ้นไปเหยียบก็เหยียบบางหันแตกบางนี้ไปครับ เพราะว่าเนื้อกระเบื้องเขาอยู่ที่หามิลเองครับ สร้างไปแล้ว ยี่สิบสามสิบ ปีขึ้นทำให้กรอบตากแดดแล้วกรอบขึ้นไปเหยียบก็แตกครับ แต่ซีแพคนี่ซ่อมได้ครับนี่ คลิปนี้ก็เอามาให้ชมเพื่อเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาครับ จบ คลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ